คุณศุภมาศอิสระภักดีนี่ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักกำกับดูแล สื่อของรัฐนะ
ค่ะ
กรมประชาสัมพันธ์อสมท เนี่ยเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนักข่าวก็ถาม กำกับดูแลสื่อของรัฐเนี่ย จะมีการทำงานยังไงจะมีแนวทางอย่างไรหรือไม่ ก็เลยเปิดเผยเบื้องต้นฮะ
จะได้รับทราบนะคะเรื่องการแบ่งงานนะคะก็ ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาส ได้มาดูแลในเรื่องของงานประชาสัมพันธ์ให้กับรัฐบาลนะคะซึ่งถือว่า กลองดีไม่ตีก็ไม่ดังนะคะจริงๆแล้วก็คือ รัฐบาล ทำดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะ ขาดการประชาสัมพันธ์ที่ทั่วถึงนะคะทำให้ ข้อมูลข่าวสารเนี่ยไม่ถึงพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยเราต้องพยายามทำให้นโยบายต่างๆนะคะโดยเฉพาะนโยบายทั้ง4ด้านนะคะที่ได้ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะที่พูดมาให้ถึงพี่น้องประชาชนเพื่อให้
นี่ท่านบอกว่า กองดีแต่ไม่ตีมันก็ไม่ดัง
อืม
การตีก็คือการประชาสัมพันธ์ เอาสิ่งที่ทำจริง พูดจริงทำจริงมีผลงานจริงเอาไปบอกกล่าวให้ประชาชนได้ประโยชน์นั่นแหละการประชาสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าเป็นกองมันไม่มีเสียงแล้วไปตีเนี่ยอันนั้นเขาเรียกกองจันไรคำโบราณแต่ที่ท่านรัฐมนตรีบอกกองดี
ค่ะ
รัฐบาลทำงานอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ตีมันก็ไม่ดังก็จะต้องมีการทำงานเหมือนกัน ส่วนจะมีรายการนายกพบประชาชนหรือไม่เพราะว่านายกแต่ละท่านก็จะมีรายการนะ
ใช่ค่ะ
รูปแบบรายละเอียดต่างกันออกไป นักข่าวถามรัฐมนตรีศุภมาศว่ายังไงครับ
ต้องขออนุญาตรับนโยบายจากท่านนายกก่อนนะคะตอนนี้ยังไม่ได้มีการประชุมกับท่านนายกนะคะจนกว่าจะแถลงนโยบายเสร็จนะคะก็จะต้องรับนโยบายจากท่านว่าท่านเห็นอย่างไรในเรื่องของการประชาสัมพันธ์มีอะไรแนะนำบ้างนะคะรวมทั้งต้อง พูดคุยกับทางโฆษกรัฐบาลแล้วก็ทางรัฐมนตรีประจำ
เนี่ยท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุณศุภมาศอิสระภักดีวันนี้ก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ทำเนียบเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกคือก่อนหน้านี้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงอว
ใช่ค่ะ
แล้วผลงานเนี่ยทำให้กระทรวงอวเป็นที่รู้จักว่ามีของดีอยู่เยอะแยะเลย
อืม
งานอวแฟร์อะไรต่อมีอะไร เป็นกระทรวงบริหารจัดการการศึกษาไง
ใช่ค่ะ
ทีนี้มาเป็นรัฐมนตรี ดูสื่อของรัฐ มันก็คือการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสาร เพราะฉะนั้นก็รอดูฝีมือว่าจะเป็นยังไง